เปิดใจลองเล่น carry ที่เล่นยากที่สุดสำหรับซินดี้และก็คือน้องตัวนี้ค่ะชีมีความลูกเล่นเยอะเม็ดเยอะแม่แก้วมังกร of Mobile Legends Bang Bang ทำไมนะหรอ อ๋อ อาวุธนางเยอะมากเลยค่ะ ก็เปลี่ยนไปใช้อาวุธอันนี้อันนั้นบ้างอะไรบ้าง โอ้ยงงไปหมดเลยค่ะ และอาวุธแต่ละอย่างก็ใช้ไม่เหมือนกัน เป็นตัวที่ต้องใช้เวลาการเรียนรู้นานมากเลยนะคะสำหรับน้องเบียทิกตัวนี้ แต่ว่ามีผีพายกระซิบเขากระซิบกันมาบอกว่า เฮ้ยตัวเนี้ยมันเก่งมากเลยนะ ถ้าพี่เล่นเป็นถ้าพี่เล่นเก่งนะ บอกเลยว่าใครก็เอาได้หมดยกเว้นนี่ตัวนี้นิดนึงนะคะ อะไรอ่ะน่ารำคาญพี่แฟซ่าเอ้ยฟาซ่าแฟซ่าน้ำมันยาสระผมเออเด็กสมัยนี้มีใครรู้จักแฟซ่าบ้างไหมดูดูดูทุกคนมานี่มาดูอะไรนี่เราจะมาตบชิมแปนซีมันชอบโหนไปโหนมากันนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนจัดการมาเลยค่ะพี่ฟังโก้ไปค่ะยิงปิ้ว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  เป็นไงล่ะ ชอบล้วง carry นักหนา เอ้าแล้วยายชนีนี่มันกดอีบ้าแต่ว่าอีห้าบาทนะคะ ยังไงก็ไม่รอด แล้วตอนนี้ฉันก็ลองสลับมาใช้บาซูก้าบ้างบอกเลยว่าแรงบ้านบึ้มอ่ะแบบบ้องบ้างบ้องบ้าง เฮ้ย เริ่มพอเข้ามือแล้วว่าสนุกอ่ะมารีวิวความรู้สึกหลังการเล่นฮีโร่ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะยากสำหรับมือใหม่อยู่นะ แต่ว่าถ้าลองเล่นเป็นลองตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วก็นะ มันเล่นสนุกมากเลยนะคะตัวนี้ แล้วแบบ Mobile Legends นะเขาชอบทำฮีโร่ที่มันมีความเล่นแล้วไม่น่าเบื่อแบบเนี้ย เฮ้ย นี่ให้เลยนะ
Carry บ้าอะไรมีอาวุธสามสี่อย่างอะเออ
ถามว่าจะมีโอกาสกลับมาเล่นฮีโร่ตัวนี้อีกไหมบอกเลยว่ามีแน่นอนค่ะ เพราะว่า I love ค่ะ สนุกมาก ยิ่งตอนที่มันเกิดเนี่ยบอกเลยว่านัวค่ะ จะปืนคู่หรือบาซูก้าอะไรก็มาเถอะบอกเลยว่ายำนัวยิ่งกว่าถั่วคั่วกลิ้ง ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมากลิ้งลงพื้นกันไปหมดละห้าตัว ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ปากไปหนักขอทักทายตามฉบับสาว Mobile Legends ก่อนนะคะวับรัวๆเอและในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจ
Victory!